สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามซอยเบิ่งคลิปวิดีโอ ซอยแชร์คลิปวิดีโอเป็นกำลังใจค่ะ ทั้งช่องยูทูบ ทั้งเพจ ทั้งติ๊กต็อก ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ขอบคุณ FC หล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าท่านที่มาพ้อมาเห็นกันใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ติดตามกันต่อไป อย่าลืมนะคะพี่น้อง พี่น้องกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำ แต่ว่าเรื่องการแจ้งเตือนเนี่ย หลายคนบอกสาวน้ำยืนคือกัน ว่าบ่เห็นการแจ้งเตือนจากทางยูทูบ สาวน้ำยืนกะบ่ฮู้คือกันว่าเกิดหยังขึ้น เพิ่นแนะนำจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ ถ้าพี่น้องบ่เห็นการแจ้งเตือน ทั้งๆ ที่กดกระดิ่งไว้แล้ว เพิ่นแนะนำให้กดยกเลิกติดตามก่อน แล้วก็กดติดตามใหม่นะคะพี่น้อง กดติดตามใหม่ปั๊บ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนใหม่อีกจั่งซี้นะคะ เพิ่นว่าระบบเขาจะแจ้งเตือนดีขึ้น นี่คือมีผู้แนะนำมาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ บ่แม่นกดยกเลิกติดตามแล้วก็หนีไปเลยเด้พี่น้อง <laughs> หมายความว่ากดยกเลิกติดตาม แล้วก็กดติดตามใหม่อีกเทื่อนึง แล้วก็ไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจั่งซี้นะคะ อาจจะเฮ็ดให้การแจ้งเตือน ระบบแจ้งเตือนดีขึ้น เพิ่นว่าลางเทื่อมันดนมันนานไป มันอาจจะหลุดหรืออิหยังเพิ่นว่าไปเนาะ ผู้เพิ่นแนะนำนะคะ หลายๆ คนก็มาถาม สาวน้ำยืนเจ้าไปไส คือบ่เห็นถ่ายคลิป บ่เห็นลงคลิปเลย สาวน้ำยืนลงคลิปซุมื้อพี่น้อง แล้วก็ช่วงเที่ยงๆ ลางเทื่อก็มีไลฟ์สดด้วยนะคะ มีไลฟ์สดนำ ส่วนหลายจะไลฟ์หลายกว่าบ่ไลฟ์ด้วย ยามเที่ยงเนาะ เพราะฉะนั้น แต่ว่าลางคนบ่เห็นแจ้งเตือนก็เลยบ่ฮู้ บ่ได้เบิ่ง บ่ได้ติดตาม ถ้าบ่ได้เบิ่ง บ่ได้ติดตามจั่งใดพี่น้องคะ คิดฮอดคิดถึงกัน พี่น้องก็ค้นหาดีเจสาวน้ำยืนนะคะ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน เอาแบบนี้แล้วกันเนาะ ส่วนทางเพจพี่น้อง บัดตานี้ ทางเพจนั่นผิดปกติอยู่ช่วงเดือน เดี๋ยวนะ ตอนนี้กันยา ตุลา ตุลา เอ้ย ไม่ใช่ สิงหา กันยา ก่อนสิงหานะคะพี่น้องค่ะ เดือนก่อนสิงหาไป 2 เดือน เดี๋ยวนะ มิถุนากรกฎาเนาะ มิถุนากรกฎาสิงหา มิถุนากับกรกฎาคมนะคะพี่น้องค่ะ 2 เดือนนั่น ทางเพจสาวน้ำยืนค่อนข้างมีปัญหาคือกัน บ่แน่ใจว่าเกิดหยังขึ้น ก็คือเหมือนพี่น้องบ่เห็น เหมือน บ่ได้ติดตามคลิปนะคะ เพราะว่าสาวน้ำยืนโพสต์ไปคลิปใดก็ตาม จะมีการแชร์อยู่ประมาณหนึ่งเทื่อสองเทื่อ มียอดวิวการเบิ่งอยู่ประมาณหลักร้อยไปหาหลักพันจั่งซี้นะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เลยว่าบ่แน่ใจว่าเกิดหยังขึ้น บ่แน่ใจว่าเกิดหยังขึ้น หลังจากนั้นมีผู้แนะนำบอกว่าสาวน้ำยืนลองให้พี่น้องเฮาไปคอมเมนต์ใต้คลิป ขอให้เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิป บ่ว่าไผจะเบิ่งหยัง บ่ว่าไผจะเบิ่งคลิปใด ให้ขอความรู้สึกจากเพิ่น ให้เพิ่นมีส่วนร่วม ให้เพิ่นได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป แล้วก็ให้เพิ่นกดแบบกดถูกใจ แล้วก็ฝากเพิ่นซอยกดแชร์ไป พอสาวน้ำยืนก็ขอพี่น้องเนาะ ว่าพี่น้องไปซอยสาวน้ำยืนแหน่เด้อ ดันเพจซอยแหน่ ทางเพจรู้สึกว่ามิถุนา กรกฎา 2 เดือนนั่น มันผิดปกติพี่น้อง แต่ก็มีหลายคนบอกอยู่ว่าเป็นที่ระบบของเฟซบุ๊กเขา เป็นที่ระบบหลังบ้านของเฟซบุ๊ก อันนี้สาวน้ำยืนก็บ่แน่ใจนะคะ แต่ผิดปกติแฮง ผิดปกติถึงขั้นว่า ขนาดบางคลิปบังเอิญได้ 20,000 30,000 วิว แล้วก็แบบเหมือนยอดรายได้ไม่ขึ้นนะคะพี่น้อง เป็น 0.00 เหรียญ เป็นแบบนั้นในช่วงเดือนมิถุนายนกับกรกฎาคมนะคะ สาวน้ำยืนก็ว่ามีความผิดปกติ เพราะว่าอย่างน้อยๆ ถ้า 2-3 หมื่นวิวเนี่ย อย่างน้อยๆ ต้องมีตัวเลขละ อาจจะเป็น 1 เหรียญหรือ 2 เหรียญ หรืออาจจะเป็น 0.5 เหรียญ อีหยังจั่งซี้นะคะพี่น้อง ซึ่งมันต้องมีขยับบ้าง แต่นี่ 20,000 หมื่นกว่าวิวจั่งซี้นะคะ 30,000 วิวจั่งซี้ ปรากฏว่า 0.00 เหรียญนะคะ ซึ่งเป็นเกือบทุกคลิปแบบนั้นเลย เป็นแบบตลอดทั้งมิถุนาและกรกฎาคมนะคะ สาวน้ำยืนก็เลยว่าผิดปกติอยู่ ก็เลยมาใช้วิธีแบบบอกกับพี่น้องเนาะ ว่าลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เห็นสาวน้ำยืนคลิปใด ฝากพี่น้องซอยกดถูกใจ ซอยมาคอมเมนต์ มาพิมพ์หยังก็ได้อยู่ใต้คลิป มาพิมพ์ทักทายกันนิดนึงจั่งซี้นะคะ จะสวัสดี จะทักทายติดตามอยู่นะ หรือแสดงความคิดเห็นอิหยังก็ได้ใต้คลิปน่ะนะคะพี่น้อง เหมือนคลิปนี้ที่สาวน้ำยืนอยากเว้าเนี่ย สาวน้ำยืนขอเว้าแหน่ แล้วก็อยากเว้าแหน่ หนึ่งคลิปพิเศษคลิปนี้เป็นคลิปอยากเว้าและขอเว้าแหน่นี่ละพี่น้องนะคะ คืออยากคุยกันกับ FC ผู้ติดตามเนาะ เพราะว่าในเพจสาวน้ำยืนผู้ติดตามแสนกว่าคนนะคะ แต่มีการแชร์บางครั้งหนึ่งครั้ง บางครั้งไม่มีเลย ในช่วงเดือนมิถุนายน เดือนกรกฎาคม ซึ่งผิดปกติแฮง และบ่ต้องถามถึงรายได้ เพราะว่าเมื่อเกิดสถานการณ์แบบนั้น รายได้บ่เห็นเลยนะพี่น้อง ไม่เห็นตัวเลขของรายได้ เอาจั่งซี้เลย บัดตานี้พอให้พี่น้องเริ่มทักทาย เริ่มแชร์ เริ่มมีการแชร์ขึ้น เกิดขึ้น เริ่มดีขึ้นนะคะ พอมาถึงสิงหาคม ตัวเลขรายได้เริ่มมี เริ่มมี สิงหาผ่านไปเนาะ บางหั้นเนาะ สิงหา มีแต่น้อยนะคะพี่น้อง บ่ได้หลายเด้ มีแต่น้อย <laughs> บ่แม่นหลายเด้พี่น้อง มีแต่น้อยในช่วงเดือนสิงหาคมเนาะ สิงหา บัดตานี้ก็สิถ้าเบิ่งกันยานี่ค่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งกันยาอีก บัดตานี้ว่าจะเป็นจั่งใด อันนี้เว้าสู่พี่น้องฟัง ให้เว้าแหน่ ให้ชี้แจงแหน่ หรือว่าให้คุยกับพี่น้องแหน่นะคะ ว่าเป็นหยัง เอ๊ะ เวลาสาวน้ำยืนถ่ายคลิป สาวน้ำยืนจะบอกว่า พี่น้องคะ พ้อกันคลิปใด ฝากซอยเบิ่งคลิปนั้น ซอยแชร์คลิปนั้น ฝากพี่น้องเบิ่ง ฝากพี่น้องแชร์ ฝากพี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปจั่งซี้นะคะ เพราะว่าสังเกตเห็นความผิดปกติทางเพจ ทั้งๆ ที่มีผู้ติดตามอยู่แสนกว่าคน กะสิบ่มีไผเบิ่งเลยบ่นั่นนะพี่น้อง คือมันแปลกใจพี่น้องคะ กะสิโพดปานนั้นอยู่บ่จั่งซี้ ลางคลิปมีคนเบิ่งอยู่ 50 จั่งซี้ มันสิโพดปานนั้นอยู่บ่พี่น้องอะนะ จากแต่กี้แต่ก่อน เอ๊ะ มันกะอยู่หลักหมื่นอยู่นะจั่งซี้นะ <laughs> บัดนี้ยูทูบคือกันพี่น้อง ยูทูบคือกัน ยูทูบนี่ผู้ติดตาม 230,000 230,000 กว่าคนเนี่ย ก็มีการดูอยู่หลักไม่ถึงพันนะคะ อยู่หลักบ่ถึงพันนี่หลายแฮง ก็จะมีพันต้นๆ แต่หลักหมื่นนี่หายากเลยจั่งซี้เนาะ โดนๆ จั่งฟลุกมาเทื่อหนึ่งหมื่นหรือแสน เบิดเดือนจะมียอดวิวแสนเนี่ยประมาณเดือนละคลิปหรือสองคลิป เบิดหลายสุด บางเดือนบ่มีเลยจั่งซี้เนาะ เพราะฉะนั้น <laughs> ก็เลยว่า พี่น้องบ่เบิ่งแม่นบ่คะ หรือจั่งใด ถ้าพี่น้องบ่เบิ่งก็เข้าใจได้ตามนั้นว่า อาจจะเฮ็ดคลิปบ่ถูกใจพี่น้องเนาะ พี่น้องบ่มักบ่เบิ่ง โอเคกะบ่เป็นหยัง กะรับไว้พิจารณา ต่อไปก็จะเฮ็ดคลิปให้ดียิ่งๆ ขึ้นไป คือว่าเนาะ แต่ถ้าพี่น้องบ่เห็นนี่ติ มันจะเป็นอีหยังอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเฮ็ดคลิปบ่ถูกใจ พี่น้องบ่เบิ่งเนี่ย พอเข้าใจได้ว่า เออ เฮายังเฮ็ด ความสามารถเฮายังบ่ทันถึง แต่ถ้าเฮ็ดคลิปแล้วพี่น้องบ่เห็นเนี่ย มันรู้สึกเมื่อยพี่น้อง <laughs> เฮ็ดคลิปแล้วบ่เห็น คือหลายคนมาบอกนี่ บ่มีแจ้งเตือน สาวน้ำยืน บ่มีเด้ง ข้อยบ่เห็นเจ้าเลย เพิ่นว่า อันนี้เนี่ยสิแปลกพี่น้อง สิแปลกนะ เพราะฉะนั้นเอาคลิปนี้ขอเว้าเรื่องเจ้าของเด้อค่ะเด้อ เรื่องการติดตามการเบิ่งนะคะ บางคนบอกว่าบ่เห็นเจ้าเลยเนี่ย อันนี้แปลก แต่ถ้าบอกว่าเบิ่งเจ้าอยู่ แต่ว่าบ่มักคลิปเจ้า เออ อันนี้ขอบคุณค่ะ คืออย่างน้อยๆ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ เฮาเฮ็ดแบบนี้พี่น้องบ่มักเด้อ เดี๋ยวเฮาจะเฮ็ดคลิปแบบใหม่จั่งซี้นะ หรือว่าเฮาจะพัฒนาได้ส่วนใด เดี๋ยวเฮาจะเฮ็ดไปจั่งซี้เนาะ ก็คือตัวนี้เฮาปรับปรุงแก้ไขพอได้อยู่ แต่ถ้าลงคลิปไปแล้วบ่มีเด้งแจ้งเตือน บ่เห็นเจ้าเลยเนี่ย อันนี้บ่ฮู้จักสิแก้ไขจั่งใดพี่น้อง มีผู้มาแนะนำ กดยกเลิกติดตาม แล้วกดติดตามใหม่ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะพี่น้อง เอาแบบนั้นเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ ที่ซอยเบิ่งคลิปวิดีโอนะคะ ฝากติดตาม ฝากซอยแชร์ เป็นแฮงใจคือเก่าพี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ